การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับ 2023 ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 3 กันยายน 2566 ที่ผ่านมานะครับ ทีมชาติไทยของเรานะครับ พบกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ ในรอบแบ่งกลุ่มสายวินเนอร์นะครับ โดยผลปรากฏว่านะครับ สาวไทยไล่ถล่มไปด้วยสกอร์นะครับ 3-0 เซตนะครับ ด้วยสกอร์ 25-20 25-22 แล้วก็ 25-23 นะครับ เก็บ 3 คะแนนแรกประเดิมรอบแบ่งกลุ่มสายวินเนอร์นะครับ ซึ่งนะครับเราจะไปรับฟังความคิดเห็นนะครับของชาวเวียดนามนะครับ เมื่อทราบว่านะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนั้นเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ ประเทศไทยยังคงดีที่สุดนะครับ ความคิดเห็นถัดมานะครับ ไทยกำลังสู้ประเทศไทยเพื่อเอาชนะเกาหลี ให้เวียดนามถูกกำจัดบ้างโชว์หน้าหน่อยนะครับ แล้วก็มีความคิดเห็นที่ตอบกลับความคิดเห็นนี้นะครับ คิดแบบนั้นพวกเขาไม่ต้องการอะไรที่จะปราบปรามเวียดนาม เกาหลีหรือเวียดนามก็เหมือนกันนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ประเทศไทยยังปล่อยทีมหลักไม่ครบ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ประเทศไทยมีประสิทธิภาพมากที่สุด ความคิดเห็นถัดไปนะครับ คนไทยยังซับซ้อนที่สุดนะครับ ส่วนสูงไม่เท่าเราแต่อึดฉลาดหลากหลาย อันนี้เขาน่าจะหมายถึงการที่เรานะครับมีลูกสูตรนะครับ ที่เล่นหลากหลาย แล้วก็มือเซตนะครับ ที่เซตหนีตัวตบได้ดีนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ โดยทั่วไปแล้วเขาชนะโลกได้มากนะครับ อันดับที่ 15 มากกว่า 1 เดือนนะครับ หรือที่ผ่านมาเขาชนะสหรัฐนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ประเทศไทยพวกเขาเล่นเหมือนกำลังเล่นจุดๆๆนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ เกาหลีที่รักของฉันจุดๆๆแต่เวียดนามชนะเกาหลีจุดๆๆนะครับ ความคิดเห็นนะครับ นี้นะน่าจะเชียร์ทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ แต่เขาก็พยายามคอมเมนต์นะครับ โดยบอกว่าเวียดนามนั้นยังชนะเกาหลีนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ มีโอกาสสำหรับเวียดนามนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ นั่นคือวิธีที่ฉันรู้วิธีอ่อนแอนะครับ ก็มีความคิดเห็นที่มาตอบความคิดเห็นนี้นะครับ เกาหลีไม่อ่อนแอ แต่ไทยนั้นแข็งแกร่งเกินไปนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ประเทศไทยแข็งแกร่งใน 3 อันดับแรกของเอเชีย แต่อยู่เบื้องหลังจีนและญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ อันนี้เมื่อพูดถึงอันดับโลกนะครับ แล้วก็ฟอร์มปัจจุบันนะครับ ที่ประเทศไทยอยู่ในอันดับ 3 ของเอเชียนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ไทยปล่อยทีมที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ไม่แม้แต่ความพยายามในการดูวอลเลย์บอลต้องแข็งแกร่งถึงจะชอบนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ เวียดนามต้องเรียนรู้วัฒนธรรมและสไตล์ไทยเพิ่มเติม แค่หวังว่าจะชนะประเทศไทยสักครั้งนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ การที่จะชนะประเทศไทยนั้นในการแข่งขัน1เซต ยังต้องร้องไห้หนักมาด้วยน้ำตานะครับ เพราะฉะนั้นจนถึงตอนนี้เวียดนามพบกับประเทศไทย ประมาณ 20-30 ครั้ง มีโอกาสนะครับที่แพ้เสมอ โดย นะครับแพ้0-3 เซตเมื่อเร็วๆนี้ พยายามอย่างหนักที่จะชนะ1เซตนะครับอย่างสุจริต โดยประเทศไทยนะครับแล้วก็เวียดนามเนี่ยยังคงต้องปรับปรุงต่อไปนะครับ จนกว่าจะเอาชนะให้ได้ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเวียดนามต้องเรียนรู้ภาษาไทย นะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับการเรียนรู้มากแต่เกรดของผู้เล่นส่วนใหญ่มาจากการเคลื่อนไหวในท้องถิ่นอาหารและการฝึกอบรมไม่เท่าเทียมแต่ผลลัพธ์เช่นนี้ค่อนข้างดีอันนี้น่า จะหมายถึงนะครับในส่วนของ ในเรื่องของอาหารการกินนะครับการฝึกหรือว่าวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ต่อไปนะครับยังคงเป็นประเด็นของการลงทุนไทยจากแรง1ปี พวกเขาแสดงให้เห็นว่าเป็นหมื่นล้านนะครับ จากทีมวอลเลย์บอลแล้วก็พวกเขานะครับนำหน้าประเทศของเรานะครับอยู่มากกว่า10ปีนะครับ พวก เราเรียนรู้นะครับที่จะ ทำตามอย่างไรถึงจะชนะได้นะครับ สำหรับผมนะครับก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะครับ ในแมตช์ที่ทีมชาติไทยของเรานะครับเอาชนะของเกาหลีนะครับ ได้ไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่ติดตาม รับฟังครับขอบคุณมากครับ